ขอให้จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิน้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนเสนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเราจิตยานทั้งหลายที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดยน,น้าแห่งคุณใสบนดำกระถาโคมเวทมนต์ทั้งหลายอำนาจจิตนิจเดชพลังอภิญญาตบะช,ชาญาณนในๆดกตามน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกัน นะโมตัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสรานังขจฉามิธัมมังสรานังขจฉามิสังฆังสรานังัจฉามิ ทูติยัมปิพุทธังสรานังขจามิทุติยัมปิธรรมังสรานังขจามิทุติยัมปิสังขังสรานังขจามิตตาติยัมปิพุทธังสรานังขจามิตตาติยัมปิธรรมังสรานังขจามิตตาติยัมปิสังขังสรานังขจามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบร,รมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานหมู่เหล่าข้าพระเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนตรยัยแด่พระสัจธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบร,รมีกรรมใดใดที่เคยครอบงำเคยแทรกแซงจิต แทรกแสงนิมิรเชื่อมจิตชักจูงจิตเคยล่อลวงหลอกลวงองค์มหาบารมีผู้โปรัตา์หรือครุรุบาจารย์ทั้งหลายผู้คนทั้งหลายด้วยวิถีญาณด้วยอภินญาอิทริทลิทเดชด้วยนิมิตการสร้างภาพและเสียง การใช้คำพูดโกหกหลอกลวงสร้างเรื่องสร้างราวบิดเบือนความเป็นจริงเพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งานการแทรกซึมการปั่นจิตปั่นใจในหมู่ผู้โปรดการกันแกล้งรลังแกการข่มขู่การบีบบังคับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม หรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจในการเป็นการอยู่ของผู้อื่นดึงให้ผู้อื่นออกห่างจากพระศธรรมออกห่างจากการโปรดสัตว์เบี่ยงเบนให้ไปวกวนสารวนอยู่กับความกังวลแห่งตนการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายแอบอ้างองค์มหาบารมีแอบอ้างพระศารรมและกิจการโปรตั์ทั้งหลายเพื่อล่อลลงให้ผู้อื่นไกลห่างจากพระศารรมให้หลงเข้าใจผิดหลงยึดติดในรูปลักษณะรูปธรรมนามธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง แห่งองค์มหาบารมีแห่งกิจการโปรดสั์จนบิดเบือนเนื้อหาพระจธรรมตัดรอนบัทอนผู้โปรดสั์หรือสัพสัตทั้งหลายไม่ให้สว่างสวยตามพระศธรรมการแอบอ้างองคุณเบื้องสูงเพื่อหากินหาผลประโยชน์สร้างเป็นสำนักตำหนัก ลัทธินิกายพาผู้คนทั้งหลายต้องหลงวกวนหรือเป็นเหตุให้เกิดความมหังการปฏิเสธปฏิฆะต่อองค์มหาบรมีผู้โปราสั์หรือครุรุบาอาจารย์ทั้งหลายกรรมที่เคยใช้คุณสมนดำในรฉานวิชาเวทมนต์คาถา อำนาจจิตวิเดททั้งหลายในการเชื่อมจิตครอบงำจิตชักจูงจิตผู้อื่นการใช้พรายกระซิบสร้างอำนาจเหนือผู้อื่นให้ตกอยู่ในการควบคุมทั้งหลายทั้งภาคที่ภาคหยาบเพื่อกักขังนวงเหนียวเพื่อดูดกกืนพลังชีวิตดูดกลืนบารมีครอบงำเอาไปเป็นบริวาร ข้ารับใช้หรือเพื่อนาเอาบารมีของบุคคลอื่นไปใช้ในทางที่ผิดใช้ในการสร้างความหลงงมงายหรือสร้างความมืดมนความวกวอนความหวาดกลัวให้แก่สังสารวัตรใช้ในการกีดการขัดขวางกีดในการโปรสัตว์ทั้งหลายใช้ทุกวิธีการ ในการผ่องถ่ายวิบากหรือเวทนา <từ S 3> ความเจ็บไข้ได้ป่วยใ,ให้แกนนด่ดวงจิตอื่นเพื่อสร้างความหวาดกลัวความหวั่นไหวปิดกั้นปิดบัง,วกกงวความขี้คลายสว่างสวยแห่งมูเหล่าสัพสัตทั้งหลาย,รห,ลายหรือซ่องสมกำลังในการจ้องกัดกินทำร้ายทำลายการแกล้งรังแก กีดการขัดขวางต่อมูเหล่าผู้โปรสัตวต่อกิจการโปรสัตวต่อองค์มหาบาร,รมีต่อพระศาสนาที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรกรที่เคยทำสัญญาปีศาจกับมูเหล่าซาตานหรือภาคมืดภาคมาทั้งหลาย เพื่อนำเอาบารมีของซาตานหรือภาคมืดภาคมารเอาไปใช้ในทางที่ผิดจนติดในเงื่อนไขติดในสัญญาต้องตกอยู่ในความควบคุมหรือถูกผูกมัดพันธนาการให้ต้องรับใช้เหล่าซาตานหรือภาคมืดภาคมารโดยไม่รู้ตัวมูเหล่าข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้วอขอทรงได้โปรดยกโทษ <ส rolling. S 1> และเอาโหสิกรมกรมทั้งหมดทั้งมวล,หมลให้แก่มูเราข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลาย,าลายพึงปเป็นโหสิกรรม pot, นับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไปและหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะถูกครอบงำ ถูกชักจูงจิตล่อลวงหลอกลวงเพื่อนำเอาบารมีไปใช้ในทางที่ผิดเพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปเป็นบริวารเป็นท่ารับใช้เพื่อไม่ให้สว่างสวัยตามพระสัจธรรมเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญหรือก่อให้เกิดความหวั่นไหวความหวาดกลัวเตะทวงน่วงรั้ง ทำให้เกิดความเนื่นช้าต่อพระศัษธรรมส่งสามความวักวนต่อมูลเาสรพสว์ทั้งหลายหรือนำไปใช้คัดงางกับองค์มหาบารมีเองก็ตามไม่ได้เป็นไปเพื่อความขี้คลายสว่างสวัยร่วมกันต่อสังสารวัตรโดยรวมข้าพเจ้าขออธิษฐาน ปิดบารมีของข้าพเจ้าท uh, ั้งหลายเพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่นที่ครอบงำข้าพเจ้าได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในทางที่ผิดในการก่อกรรมทำเข็นต่อเวรต่อกรรมต่อพบต่อชาติกับสรพสัตทั้งหลายได้อีกต่อไปข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตน ถวายทาต์ขันแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อรองรับความขี้คลายสว่างสวยในพระศธรรมเพื่อลองรับกิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายหากหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในการส่องสมกำลัง ทำคุณสายมนดำเล่นเวทมนถาาคมส่งเสริมความหลงวกวนใช้ในการวางแผนคิดมีดีมีร้ายต่อพระศาสนาต่อกิจการโปรสัตวขององค์มหาบารมีผู้โปรสัตวและครุขุบาจารย์ทั้งหลายนําไปใช้ในการเบียดเบียนสรรพชีวิตทั้งหลาย หรือใช้ในกิจต่างๆที่ไม่ตรงต่อพระศธสรมจนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายและสังสวัสด์โดยรวมต้องตกต่ำลงสู่อบัยภูมิขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระธธรราทั้งหลายจงประสบแต่ความล้มเหลวพังพินาศลงโดยทุปการเทินขอประกาศถอดถอน ส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลายที่ถูกภาคมืดภาคมานหรือภาคส่วนอื่น,น,นได้นำเอาไปใช้ <sund> ay, ในทางที่ผิดดูดคืนเอาไปเป็นกำลังบรารมีของตนเองเพื่อการก่อกรรมทำเขน็นต่อพระศาสนาต่อพระศารราต่อองค์มหาบรารมีต่อสังสารวัตร แห่งสัพสัตทั้งหลายขอส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลายที่ได้จากคุณพระรัตนไตรยัจากพระสัศธรรมจากองค์มหาบารมีคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไปและขอถอดถอนคุณใสมนต์ดำคาถาคม เวทมนต์ทั้งหลายการสะกดจิตสกุลญาณที่เคยกระทำมาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นหากสิ่งที่ภาคมืดภาคมารและซาตานทั้งหลายหรือบริวารของเหล่าภาคมืดภาคมารไม่ว่าจะเป็นหมอผีร่างทรงพระสง์แม่ชีจอมขมังเวททั้งหลาย ได้เคยกระทำกับข้าพเจ้า,ม,า,ามีใช่สิ่งที่เป็นวิบากแห่งข้าพเจ้า,าที่เคยกระทำมาในอดีตจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าข,ขอน้อมองค์มหาบารมีทั้งหลายทรงรอยทรงรองรับทรงทรงเป็นประธานขอให้กรรมของเหล่าซาตานและภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่านั้นจงย้อนกลับ ตีกับสะกดกับก,กับกขังเป็นพันธนาการให้หมู่เหล่าซาตานและภาคมืดภาคมารทั้งหลายได้รับทุกเวทนาท na, ความเจ็บปวดทุกทรมานเหล่านั้นท,ทั้งหมดทั้งสิน้นทั้งทางกายวาจาใจจนเป็นพันธะพันธนาการนับตั้งแต่การแบบนี้เป็นต้นไป ตลอดการานานเทินขอประกาศชดใช้นี้เวณหนี้กรรมทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อคู่กร,รณีกรรมต่อเจ้ากรรมในเวณทั้งหลายต่อเจ้ากรรมในเวน,อเรรน,เวนของเจ้ากรรมในเวนของทุกหมู่เหล่าต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติทุกการทุกกับทุกพุทธันดร ด้วยที่วาสนาบารมีที่มีต่อพระศาสนาที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อพระศาสนาและมหาสังฆทานในทุกๆครั้งที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไป,ใ,อไปในนาคตการเบือนอนเบ้องหน้าอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วน,ใ,วนในความขี้คลายสว่างสวยความสมุดเฉดเด็ดขาดความทะลุทลวง,วงและอนุภาพในการโปรสักโ,โดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทินอะะอโหสีออโหสี A horsey. A horsey. So, so.